เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกงานข้าแจกงานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกงานข้าแจกงานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ลุกเต้นได้เลยนะคะ ออกกำลังกายก่อนเรียนค่ะ
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกงานข้าแจกงานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกงานข้าแจกงานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับครูอัดเหมือนเดิม วันนี้วันศุกร์ที่ 15 มกราคมนะคะ นักเรียนรู้จักคำนามกันแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ครูอัดก็ยังอยู่ในเรื่องคำนามอยู่เหมือนเดิม อย่าเพิ่งเบื่อในสิ่งที่ครูอัดจะอธิบายนะคะ ครูอัดอยากให้เราเข้าใจเลยอธิบายทุกคลิปเพื่อความเข้าใจของนักเรียนคำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่มีอยู่ทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ 1. เราเรียกว่าสามัญนาม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านามทั่วไป คำนามทั่วไปก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่ ชนิดต่อไปคือวิสามัญนาม วิสามัญนามคือนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง ระบุชื่อนะคะ อันนี้เราเรียกว่าวิสามัญนาม ต่อไปสมุหนาม สมุหนามคือนามที่บอกหมวดหมู่ที่อยู่รวมกันเยอะๆ อยู่รวมกันมากกว่าหนึ่งนะคะ สมุหนามนี้จะวางไว้หน้าคำนามและคำสรรพนาม จะมีคำที่คล้ายกับลักษณะนามด้วย แต่จะแตกต่างกันโดยการวางของตำแหน่งนะคะ ลักษณะนามก็คือคำนามที่แสดงลักษณะของคำนามที่อยู่ด้านหน้า จะวางไว้หลังคำนามแล้วก็หลังตัวเลข ต่อไปอาการนาม อาการนามคือคำว่าการหรือความนำหน้าคำกริยา และก็คำวิเศษ นะคะ แต่ถ้ามันนำหน้าคำนาม มันจะเป็นได้แค่สามัญนาม รู้จักคำนามทั้งหมดแล้ว ลองทำแบบฝึกหัด แบบนี้ดูบ้างค่ะ ก่อนทำแบบฝึกหัดทุกครั้งให้นักเรียนเขียนวันที่ก่อนนะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ ตอนนี้นักเรียนยังไม่ต้องทำไปพร้อมกับคลิปนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอให้จบก่อน แล้วค่อยทำแบบฝึกหัดทีหลัง เหมือนเดิมค่ะ ครูอาจจะแนบรูปแบบฝึกหัดไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ครูต้องการให้เราแยกชนิดของคำนามที่ขีดเส้นใต้ให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ครูสมนึกสั่งการบ้านนักเรียนกลุ่มนั้นเพิ่ม เพราะขาดความรับผิดชอบ คำที่ครูอาจขีดเส้นใต้มีทั้งหมด 4 คำ คือคำว่าครูสมนึก การบ้าน กลุ่ม และก็ความรับผิดชอบ พอนักเรียนลอกโจทย์เสร็จแบบนี้ เขียนชนิดของคำนามทั้ง 5 ชนิดลงไปทีละบรรทัดเลยค่ะ บรรทัดแรก สามัญนาม ตามนี้เลยนะคะ วิสามัญนาม สมุหนาม ลักษณะนาม และอาการนาม คำนามทั้ง 5 ชนิด เขียนให้ครบแบบนี้ทุกข้อ พอเขียนเสร็จให้นักเรียนเว้น 1 นิ้ว และใช้เครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกัน แบบนี้เลยคำตอบจะอยู่ด้านหลังเครื่องหมายเท่ากับ โดยเว้น 1 นิ้ว แล้วเขียนคำตอบ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดนี้พร้อมกัน นะคะ นักเรียนดูคำที่ขีดเส้นใต้ คำแรกคือคำว่าครูสมนึก ครูสมนึกเป็นคำนามชนิดไหนคะ เป็นคำนามชี้เฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นครูสมนึกเป็นวิสามัญนาม ตัดคำว่าครูสมนึก และเอาคำว่าครูสมนึกมาเติมในช่องวิสามัญนาม เห็นไหมคะเด็กๆ คำต่อไปการบ้าน การบ้านเป็นคำนามชนิดไหนคะ การบ้านเป็นสามัญนาม เพราะคำว่าบ้านเป็นคำนาม ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ คำต่อไปที่ครูอาจระบุก็คือคำว่ากลุ่ม กลุ่มในที่นี้เป็นได้ทั้งลักษณะนามและสมุหนาม เพราะฉะนั้นให้นักเรียนดูนะคะ ด้านหน้าหรือด้านหลังของคำว่ากลุ่มมีคำนามหรือคำสรรพนามไหม ดูด้านหน้าก่อนเลยค่ะ นี่ไงเจอแล้วคำว่านักเรียน เพราะฉะนั้นกลุ่มวางไว้หลังคำนาม จะเป็นลักษณะนาม ตัดคำว่ากลุ่มเติมลักษณะนาม ต่อไปคำสุดท้ายความรับผิดชอบ ปิดคำว่าความดูคำว่ารับผิดชอบ ใช่คำนามไหม ถ้าไม่ใช่แสดงว่าเป็น อาการนาม ตัด ความรับผิดชอบ แล้วเติม ในช่องอาการนาม แบบนี้ชนิดใดไม่มีให้นักเรียนใช้เครื่องหมายขีดนะคะ หรือเรียกว่ายะติพัง เสร็จแล้วค่ะ1ข้อ เสร็จ1ข้อแล้วขีดเส้นใต้ให้ครูอัดด้วยนะคะนักเรียนสังเกตนะคะ1ข้อจะมีหลายบรรทัดมาก ในกรณีที่ข้อต่อไปไม่สามารถจะเขียนพอ หรือจบอยู่ในหน้าเดียวกันให้นักเรียนขึ้นหน้าใหม่ นะคะอย่างข้อที่2เนี่ยต้องขึ้นหน้าใหม่สำหรับคนที่เขียนไม่พอ เดี๋ยวครูอัดลองนับดูนะคะว่า1ข้อจะมีประมาณกี่บรรทัด 1 2 3 4 5 6 7 มีประมาณ6 ถึง 7 บรรทัดต่อ1ข้อ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับนักเรียนแล้วค่ะว่านักเรียนจะเขียนพอไหมถ้าไม่พอให้นักเรียนขึ้นหน้าใหม่ทันที นะคะ ข้อที่2ค่ะ การท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่พวกเราชอบมากวันหยุดมักจะขับรถยนต์หลายคันไปจังหวัดเชียงใหม่ เหมือนเดิมค่ะเขียนคำนามทั้ง5ชนิด สามัญนามวิสามัญนามสมุหนามลักษณนามและอาการนามนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้คำเหล่านี้ ให้ครูอัดด้วยนะคะถ้าไม่ขีดเราจะไม่รู้เลยว่าครูอัดถามถึงคำไหนนะคะมาดูคำแรกค่ะการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวปิดคำว่าการดูคำว่าท่องเที่ยวท่องเที่ยวใช่คำนามไหมคะ ไม่ใช่แสดงว่ามันเป็น อาการนามตัดคำว่าการท่องเที่ยวเติมในช่องอาการนาม ต่อนะคะคำต่อไปคือคำว่าพวก พวกนี่บ่งบอกถึงอยู่รวมกันเยอะๆอยู่รวมกันมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นดูด้านหน้าและด้านหลัง ของคำว่าพวก ว่ามีคำนามหรือคำสรรพนามไหม เจอไหมคะเจอคำว่าเราเพราะฉะนั้นเราเป็นคำสรรพนามพวกวางไว้หน้าคำสรรพนามเป็นสมุหนามตัดคำว่าพวกเติมในบรรทัดสมุหนามนะคะต่อไปคือคำว่ารถยนต์รถยนต์เป็น สามัญนามค่ะถูกต้องตัดคำว่ารถยนต์เติมในช่องสามัญนาม ต่อไปคือคำว่าคัน เป็นลักษณะนามของคำว่ารถยนต์เพราะฉะนั้นคันในที่นี้เป็น ลักษณะนามตัดคำว่าคันนะคะเติมในช่องลักษณะนาม คำสุดท้ายจังหวัดเชียงใหม่เป็น วิสามัญนามตัดจังหวัดเชียงใหม่เติมในช่องวิสามัญนาม เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ค่ะ ข้อต่อไปลองตอบปากเปล่านะคะ ข้อที่3ช่วงเย็นกลุ่มนักกีฬาจะมาวิ่งกันที่สวนสาธารณะแถววัดพระแก้วเป็นประจำ เหมือนเดิมค่ะ เขียนสามัญนามวิสามัญนามสมุหนามลักษณะนามและอาการนามแล้วนักเรียนก็แยกคำที่ขีดเส้นใต้ลงตามชนิดของคำนาม ให้เรียบร้อย ชนิดใดไม่มีให้ใช้เครื่องหมายยัติภังค์นะคะหรือเครื่องหมายขีดที่เรารู้จักกันเขียนเสร็จขีดเส้นใต้ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ฝูงปลากินอาหารที่น้องแก้วตาซื้อมาให้หมดทั้ง2ถุง ชนิดแรกสามัญนาม วิสามัญนาม สมุหนาม ลักษณนาม และอาการนาม เขียนเสร็จเครื่องหมายเท่ากับต้องตรงกันทั้งหมดนะคะ แบบนี้เลย เว้น1นิ้วพอ ก่อนจะตอบก็ดูให้ดีว่าคำที่ครูอัดขีดเส้นใต้เป็นชนิดไหนของคำนาม ทำเสร็จ1ข้อขีดเส้นใต้ให้ครูด้วย และข้อสุดท้ายค่ะ แม่ไปโลตัสอยุธยาซื้อรองเท้า2คู่และแวะจ่ายค่าน้ำที่การประปา เขียนชนิดของคำนามนะคะ สามัญนาม วิสามัญนาม สมุหนาม ลักษณะนาม และอาการนาม แล้วก็เว้น1นิ้วเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันแบบนี้ นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ วันนี้นะคะจะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด 5 ข้อ จบคลิปนี้ ให้นักเรียนเปิดรูปภาพที่ครูอัดแนบมาให้ นั่นคือรูปแบบฝึกหัดนะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดลงในสมุด วันนี้ครูอัดไปก่อนนะคะเด็กๆ เจอกันอีกทีวันจันทร์นะคะ 8:30 น.สวัสดีค่ะ
เป่ากีล่าสัตว์เป่ากีล่าสัตว์ ข้าแจกทานข้าแจกทานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเป่ากีล่าสัตว์เป่ากีล่าสัตว์ ข้าแจกทานข้าแจกทานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย